สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้เปิดกล่อง UNBOX พระเครื่องหลวงพ่อคูณครับ ก็ได้มีพี่ ท่านหนึ่งนะครับ ส่งพระเครื่องหลวงพ่อคูณมานะครับ ผมก็คุยรายละเอียดกันนะครับ ก็ส่งพระมาให้ก่อนนะครับ แบบนี้ผมก็ทำการเปิดกล่อง UNBOX ให้นะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่านะครับ ขอบคุณพี่ท่านนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดไปพร้อม ๆ กันนะครับ เห็นพระพร้อม ๆ กันนะครับ นะฮะ โอเคนะครับ ก็เปิดมานะครับ มี อันเดียวนะครับ โอเค เรามาแกะกล่องกันดูนะครับ มาดูกันนะครับ ปึ๊บ แพ็คมาค่อนข้างดีเลยครับ พร้อมกล่องนั่งพานชนะมารกันครับ นี่ครับ นั่งพานชนะมารครับ เนื้อทองแดง โอ้โห เนื้อทองแดงกล่องเดิมครับ แบบนี้นี่ใครมีส่งมานะครับ ผมรับเช่าครับ ผมรับเช่านะครับ นี่ครับ มีความเดิมๆนะครับ แล้วก็ผิวสวยเดิมๆนะครับ แบบนี้ผม รับเช่านะครับ ผมรับเช่านะครับ เนื้อทองแดงนะครับ ส่งมาได้นะครับ องค์นี้แท้ดูง่ายเลยครับ ส่องให้ดูสักหน่อยแล้วกันนะครับ นี่ครับ ส่องให้ดูสักหน่อยแล้วกันนะครับ นี่ครับ นะฮะ องค์นี้ก็ถือว่าสวยเดิมๆพร้อมกล่องนะครับ ขอบคุณพี่ท่านนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงผมทำการโอนเงินให้นะครับสำหรับใครที่มีแบบนี้นะครับ ยินดีรับเช่านะครับ ส่งรูปภาพมาได้เลยนะครับ หน้าหลังนะครับ ก็แอดไลน์กันมาที่ @suthi นะครับ @suthi @suthi นั่นเองนะครับ ยังไงก็ส่งรูปภาพมานะครับ คุยรายละเอียดราคานะครับ ราคาจบกันคร่าวๆเนี่ยผ่านทางรูปภาพนะครับ พี่ส่งรูปภาพมาผมคุยราคาคร่าวๆ จากนั้นพี่ทำการส่งพระมานะครับ เมื่อส่งพระมาเสร็จปุ๊บนะครับ พระถึงนะครับ เราทำการเช็คแท็กได้นะครับ ในการจัดส่งเนาะว่าถึงไหน หรืออะไรยังไงนะครับ เมื่อพระถึงเสร็จแล้วเนี่ยผมจะทำการอัดคลิปแบบนี้นะครับ ให้พี่ที่ส่งพระมาได้รับชมนะครับ แล้วก็พี่ทุกท่านที่จะส่งพระมาขายผมนะครับ ให้ได้รับชมนะครับ เพื่อความโปร่งใสแล้วก็ชัดเจนนะครับ ที่สุดนะฮะก็ หลังจากที่ผมตรวจเช็คนะครับ เปิดกล่อง UNBOX มาแบบนี้แล้วเนี่ย ตรงตามสภาพนะครับ ก็คือไม่แตกไม่ลานจากในรูปนะครับ ผมก็จะทำการโอนเงินให้ตามราคาที่เราคุยกันไว้นะครับ ส่วนหากสภาพเนี่ยอาจจะมีบิ่นมีแตกที่เพิ่มเติมจากที่เราคุยกันไว้เนี่ย ผมก็จะโทรพูดคุยรายละเอียดอย่างชัดเจนตรงไปตรงมานะครับ แล้วก็จบราคาให้ทุกท่านนะครับที่ส่งมานะครับ โอเคครับกราบขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ยังไงก็ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ